สี่เท้ายกโน้มมาหลายๆโน้มมา แล้วลูกก็ตั้งหนุมานปั๊บตั้งหนุมานลงปั๊บ มือวางเปิดประตูลมอยู่กลางปั๊บเลยแล้วก็โน้มไปตัวเองสบายหลังแล้วก็นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
กลางบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่สะบัก แล้วก็เลื่อนมือยกมือบนใส่หนึ่งแล้วก็เลื่อนตัวเองตามมือ ให้มันเข้าใต้เล้านมเด้อลูกเด้อตัวเขาต้องเลื่อนตัวมาให้มันตรง นับดังๆลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่งเข้าเข้าราวนมเข้าใต้ราวนมแล้วก็ยกมือบนไปหนึ่ง ยกมือบนไปหนึ่งเลื่อนเจ้าของลูกไม่ต้องมาเลียวเบิ้งแม่แม่ไม่ได้เห็นเบิ้งแล้วก็โน้มไปตัวเองสบายหลัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ยกมือบนไปใส่กลางมันสิเข้าช่องท้อง เลื่อนตัวเองตามมือเพื่อให้หัวโน้มตรงกับศีรษะลูกค้า เบิ่งเจ้าของในกระจกลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ยกมือบนไปสี่ มันสิเข้าอุ้งเชิงกลางเด้อลูกได้มันอยู่ตรงโค้งเอวโน้มให้ตัวเองสบายหลัง ใช้เวลาได้ดีมาก นิ่งไว้เปลี่ยนขา เอานิ้วโป้งกดบัดนี้โยงมือโยงนิ้วโป้งกดลงปลายเล็บชนกันอยู่ตรงกระดูกไขสันหลังมันจะห่างหนึ่งนิ้วเองโดยอัตโนมัติกดลงตัวจะต้องตรงกระดูกตรงศีรษะลูกค้า ตัวจะไม่เบี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่งนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ระมัดระวังผู้ที่บล็อกหลัง ตรงนี้ต้องเขาอุ้งเชิงกลางเด้อลูกเด้อแล้วก็เลื่อนมือมาให้เขาตรงกับกระเพาะอาหาร เลื่อนตัวตามกดให้หัวเขาตรงกับหัวลูกค้า โยงมือขึ้นดีๆ กลางเข้ากระเพาะอาหารและช่องท้อง ไป แล้วก็ให้เข้า ระบบไตและหมอนรองกระดูกนุ่มรอโยงนิ้วขึ้น บ่ได้เอาคอนิ้วกดโยงเฮ็ดคือถ้วย โยงขึ้นสูงๆ กดขึ้นลูกบ่ถือลูกไปกดลงให้มันเข้าระบบไตและหมอนรองกระดูกลูก เข้าระบบไตและหมอนรองกระดูก อ่าแล้วก็เลื่อนขึ้นมาให้มันเข้าไตเล้านม ให้มันเข้าไตเล้านมเด้อลูกเด้อโยงมือขึ้นแขนตึงๆ แล้วก็เลื่อนมือไปใส่จุดที่ลูกค้าอยากได้ เอาใส่ตรงจุดลูกค้าอยากได้อย่าเพิ่งทับสองข้าง สะบักวิจคาง อ่าเปลี่ยนขาเจ้าของให้มันสบายเจ้าของนำ กดลง สองโป้งก่อน กดลงสองแขนตึงๆถ้าแขนว่าตึงระวังเข่าคอศอก
สองสามสี่
ตรงนี้เป็นการ test test ว่าลูกค้าอยากได้หม่องใด เข้าใจความหมายบ่คันลูกค้าบ่บอกเขาก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง ก็คือเน้นแบบนี้สามเทื่อ พอสามเทื่อเสร็จปุ๊บก็เลื่อนนิ้วโป้งไปทับกันอยู่ทั้งขายก เลื่อนนิ้วโป้งไป ทับกันทั้งขายก แต่กันบ่เนียงบ่หยังก็ได้อยากเนียงก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนขา เปลี่ยนขาเลื่อนนิ้วโป้งไปทั้งขายก เลื่อนนิ้วโป้งไปทั้งขายก เป็นแบบนี้บัดนี้ถ้าลูกค้าบ่บอกเฮาเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดบ่ต้องไปสั่งโรคให้ลูกค้าเอาศอกค้ำข้างเจ้าของสองข้างใส่สะบักทั้งสองข้าง ใส่สะบักทั้งสองข้างค้ำข้าง ค้ำข้างแบบนี้ เออเลื่อนอย่าเอาซีคินี่ลงไปใส่ลูกค้า ยกตัวขึ้นเลื่อนตัวเองหาคนสวยเลื่อนเลื่อนเลื่อนหัวเข่า